สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะสำหรับวันนี้ก็รอดูจุดวัดใจใกล้บริเวณ 1,440 1,445 นะคะ โดยเปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,422 US ดอลลาร์ต่อออนซ์แกว่งตัวในกรอบ 1,417 ถึง 1,426 ค่ะ ราคาทองคำนะคะ ปรับตัวขึ้นต่อได้จากแรงซื้อกลับจากตลาด physical ที่มีมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงการทะลุแนวต้านบริเวณ 1,425 ก็เป็นแรงหนุนทางจิตวิทยาให้ราคาสามารถทะลุผ่านขึ้นไปอย่างรวดเร็วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ขณะนี้ราคาเข้าชนแนวต้านใกล้บริเวณ 1,440 ดังนั้นจะมีโอกาสของการย่อตัวลงมานะคะ ซึ่งสอดคล้องกับปัจจัยพื้นฐานโดยรวมที่ยังเป็นลบต่อตลาดทองคำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจและภาคเอกชนที่ยังย่ำแย่ของทางยุโรปนะคะ แม้ว่าธนาคารกลางหลาย ๆ แห่งจะดำเนินการผ่อนคลายมาตรการแล้วก็ตาม อีกทั้งนะคะ การที่ภาวะเงินเฟ้อของทางสหรัฐเริ่มชะลอตัวลงเป็นสัญญาณนะคะ ให้ราคาทองคำซึ่งเป็นสินทรัพย์ป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยมีแนวโน้มอาจจะย่อตัวลงมาได้ รวมไปถึงการขายอย่างต่อเนื่องของกองทุน SPDR นะคะ ก็ทำให้ sentiment ตลาดโดยรวมของตลาดทองคำยังไม่สิ้นสุดขาลงนะคะ ดังนั้นการ rebound ขึ้นไปนี้อาจจะพบการขายทำกำไรเป็นระยะได้ ในคืนวันนี้นะคะมียอดขายบ้านมือสองนะคะ เดือนมีนาคมประกาศออกมานะคะ ลองดูจากตัวเลขแล้วการคาดการณ์ว่าจะมีแนวโน้มในการปรับตัวสูงขึ้น ซึ่งตัวนี้เองอาจจะกดดันต่อราคาทองคำให้ปรับตัวลงมานะคะ ทีนี้ถ้าดูจากภาพกราฟทางเทคนิคก็อย่างที่บอกว่ายังเป็นอยู่ในช่วงของการ rebound นะคะ แต่ตอนนี้เริ่มชนแนวต้านนะคะในช่วง uptrend line ระยะสั้นนะคะ ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้มีการย่อตัวลงมาได้ อย่างไรก็ตามค่ะ กรอบของการ rebound ในรอบนี้นะคะ ยังมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบที่ฟิโบนัชชีประมาณ 50% ก็คือบริเวณ 1,470 ถ้าสามารถทะลุผ่าน 1,440 ไปได้นะคะ ดังนั้นรอดูการย่อตัวของวันนี้นะคะ ว่าจะย่อตัวระดับใดถ้ายังเหนือบริเวณ 1,425 1,415 หรือ 1,400 นะคะ แม้กระทั่ง 1,400 ยังมีแนวโน้มที่จะสามารถทะลุผ่าน 1,440 ไปได้นะคะ เนื่องจาก indicator โดยรวมยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ อย่างไรก็ตามค่ะ อย่างที่บอกว่ายังเป็นแนวโน้มขาลงดังนั้นดูกรอบการ rebound รอบนี้นะคะ และรอจังหวะของการขึ้นรอบนี้ให้จบลง และรอเปิดสถานะ short ถ้าเกิดสมมุติจบของการ rebound กลับขึ้นได้นะคะสำหรับในระยะสั้นนี้ดูแนวต้านก่อน 1,440 ซึ่งเป็นราคาขณะนี้แล้ว ถ้าไม่ผ่านนะคะ ก็ดูการย่อของแนวรับ 1,425 1,415 นะคะ ถ้าสามารถยืนอยู่เหนือบริเวณดังกล่าวนี้อย่างที่บอกมีแนวโน้มทะลุ 1,440 ได้นะคะ รอดูแนวต้านถัดไป 1,470 ค่ะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ